สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนุคุณเก้าครับ คลิปนี้พ่อนุคุณก็ได้ซื้อปิ้งปลาตะเพียนตัวใหญ่ครับ ปลาตะเพียนแม่ไข่ครับพี่น้อง มันมันเป็นแต่แซ่บเนาะครับเนาะ พ่อนุคุณก็เลยจะตำถั่วครับ ตำถั่วกินแก้มตำเผ็ดๆนัวๆเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปเริ่มเลยครับ ถั่วพ่อนุคุณก็ได้แช่น้ำแข็งแช่เย็นไว้นะครับเนาะ จะได้กรอบๆครับพี่น้อง ถั่วถ้าพ่อนุคุณจำบ่ผิดก็น่าจะเป็นถั่วปีนะครับเนาะบ้านเฮาเอิ้นครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเก็บมาขายครับ ตำแซ่บครับถั่วเนี่ยครับ พ่อนุคุณก็จะเริ่มตำเลยครับ พ่อนุคุณก็ใส่เป็นพริกแห้งพริกดิบคือเก่าครับ ใส่ผสมกันเลยนะครับเนาะ เมนูตำถั่วพ่อนุคุณมื้อนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เจิมสากไหมครับพี่น้อง เอาแก่เพิ่นไปสอยดาวได้เนาะครับเนาะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดแถวบ้านนี่แหละครับ ได้เฮ็ดโรงทานขนมโคกพร้อมเนาะครับเนาะ สากไม้แบบนี้ก็ขอให้คลิปมันๆปังๆนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจพ่อคุณคือเก่าครับ ไปครับตำบักพริกไปอีกคือเก่าครับ ตำแหลกๆแล้วก็ หั่นถั่วลงไปเลยครับ บางคนก็ตำบ่แหลกครับพริก ใส่หลายๆแล้วก็ตำพอแตกๆนะครับเนาะ มีแต่ตอนบักพริกครับพี่น้อง <laughs> ตอนไปซื้อพริกอยู่ตลาดก็จมว่าแต่บักพริกแพงนะครับพี่น้อง <laughs> แต่เวลาเอามาตำแล้วก็ ใส่บ่ย่างมือเลยนะครับเนาะ ตามอายุว่าสั้น <laughs> อีกจังนึงก็ว่าผิดตายบ่เอาเรื่องนะครับเนาะ สนุกสนุกครับพี่น้อง เขือเล่นน้อยคือเอาครับ เพิ่มความเปรี้ยวความแซ่บครับส้มตำกันมันก็ต้องมีนะครับเนาะขาดบ่ได้ครับพี่น้อง คนคนก็จะเริ่มปรุงเลยครับ บักนาวไปก่อนครับซีกหนึงครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับพ่อคุณ เคี่ยวใส่ขวดไว้นะครับเนาะ น้ำปลาร้าคือเก่าครับ ชูรสครับ พ่อคุณขอชิมครับ รู้สึกจะขาดหวานครับพี่น้องพ่อคุณลืมใส่น้ำตาลครับเมื่อกี้ครับ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะครับเพิ่มความหวานครับ น้องคุณขอชิมอีกทีนึงครับ ใส่เปรี้ยวอีกครับ <laughs> เพิ่มความนัวความเค็มปลาร้าคือเก่าครับปลาแดกนะครับเนาะ น้ำปลาบ่ต้องใส่เลยครับครกนี่ครับ พอดีนะครับพี่น้อง ขอชิมอีกทีนึงครับ เป็นแต่แซ่บครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนส้นครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณเฮ็ดตำถั่วครับพี่น้องตำถั่วมากินแก้ม ปิ้งปลาตะเพียนใหญ่ครับ แม่ไข่พร้อมครับพี่น้องมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ก่อนกินพ่อน้องคุณกะ ขอบคุณคือเก่าครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนส้นครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณคือเก่าครับ และก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุณนะครับเนาะ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง มาครับ อืม มัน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 ติดมือครับพี่น้อง คือบัวเฮ็ดหยังคือเขาติดมือดีดีครับช่วงนี้ครับพี่น้อง <laughs> เป็นบรรยากาศเปลี่ยนแนวหน้าร้อนครับพี่น้อง มาครับ คุยตำถั่วก่อนเลยครับ อืม อืม มันหอมพี่น้อง ตัวอย่างเงี้ยครับ พอคุณไปบ่ได้นั่นเฮ็ดบ่ได้ย่างเองนะครับ ไปพออยู่ตลาดนะครับเนาะเป็นแซ่บครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับเขาจะเอามาย่างขายกันเลย ใส่กัง ตัวใหญ่ไป สิกินง่ายครับก้างก็สิใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้อง อืม ปิ้งปลาเก็ดปลาตะเพียนปลาขาวนะครับพี่น้อง รสชาติก็สิแซ่บหอมครับ แต่เสียที่มันก็จะมีก้างแน่นอนครับ <laughs> ผักกับผักแก้มพวกคนก็บ่มีครับมื้อนี้ เน้นๆเลยครับ ตำถั่วปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาขาวปิ้งปลาตะเพียนเนาะ <coughs> แซ่บครับพี่น้อง แต่ข้อเสียมันเป็นก้างครับ คนก็เลยบ่ค่อยนิยมเฮ็ด บ่กินกันปานใดครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดกินก็สิรู้ครับ แซ่บครับ กลิ่นมันความรสชาติความหอมของมัน เห็นตัวใหญ่เป็นตาแซ่บพี่น้องพี่น้องคนเลยจัดเลยมื้อนี้ กินกับตำถั่วเนาะ อืม ระวังตะก้างครับพี่น้อง อื้อหือ อืม หมด หมดมันจะใส่พี่น้อง <laughs> หล่นมาแต่ห่มไม้มั้งแต่ถึงต้นไม้ สอนสดนะพี่น้อง กินยังไงนะ มันพี่น้อง ขอโทษขอขออนุญาตครับพี่น้อง <laughs> เมนูกลางครับพี่น้อง <laughs> กิน ระวังแน่จากหน่อยครับ อืมไข่มันยังไง อืม อืมไข่มันเลยนะ ไข่แง่ๆเนาะ อืม มาพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง เอกนา แซ่บพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ อืมมันดีพี่น้องนะ แซ่บครับ ปลาตัวใหญ่เนาะ แต่ระวังตะกร้างครับ <coughs> ปิ่งปลาแต่น้อยๆแม่เพิ่นก็ป้อนก็แซ่บคักครับเพิ่นป้อน แม่เพิ่นหาก้างออกให้ดีๆนะครับเนาะ เพิ่นก็ย้านปัก ติดคอลูกเนาะ ท้องมันพี่น้อง อือ สุดยอด พ่อน้องคุนกะสิขอกินให้เบิ่งเป็นคำสุดท้ายนะครับเนาะพ่อน้องคุนก็สินั่งกินเล่นไปเรื่อยๆครับ ก้างหลายครับพี่น้อง <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ
ของครับ อื้อหือ มันๆครับ